มันเป็นสัตว์อสูรที่ถูกทั้งโลกทอดทิ้ง แต่เมื่อฉันเห็นมันเป็นครั้งแรก ฉันก็ตัดสินใจทำสัญญาให้มันเป็นสัตว์อสูรคู่ชีวิตของฉัน ทุกคนที่เห็นต่างพากันเยาะเย้ยว่าฉันเป็นคนโง่สุดๆ เจ้าของร้านสัตว์อสูรถึงกับบอกว่าสุนัขวายุเป็นสายเลือดต่ำต้อย เยาะเย้ยว่าฉันก็เหมือนสุนัขวายุที่ชีวิตนี้ไม่มีทางไปถึงไหน ฉันไม่สนใจคำเยาะเย้ยถากถางเหล่านั้นเลย เพราะฉันได้ปลุกระบบอสูรเทพขึ้นมาโดยบังเอิญ ระบบนี้ทำให้ฉันสามารถมองเห็นเส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนอยู่ของสัตว์อสูรทุกตัว และสายเลือดของสุนัขวายุก็คือสายเลือดนรกคุณภาพระดับตำนาน ในอนาคตมันจะวิวัฒนาการกลายเป็นหมาป่านรกเทพที่ทำให้ทุกคนต้องหวาดกลัว ปรากฏว่านี่คือโลกที่สามารถทำพันธสัญญากับสัตว์เทพได้ พันปีก่อนมารเทพนำกองทัพอสูรบุกโจมตีโลก กองทัพอสูรเหยียบย่ำทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน มารเทพต้องการให้ความมืดปกคลุมทุกมุมโลก เมื่อเผชิญหน้ากับหายนะ ศักยภาพของมนุษย์ถูกปลุกขึ้นอย่างสมบูรณ์ บางคนถึงกับแสดงความสามารถในการควบคุมอสูรได้ และเหล่าอัจฉริยะเหล่านี้ถูกเรียกขานว่าผู้ใช้สัตว์อสูร ขณะนี้มีมังกรอสูรกำลังอาละวาดทำลายในเมืองชิงเฟิง มันถูกผู้ใช้สัตว์อสูรที่มาช่วยเหลือโจมตีจนร่วงลงในเขตที่อยู่อาศัย เมื่อฉันเห็นหัวมังกรขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาที่ระเบียง ความหวาดกลัวทำให้ร่างกายฉันสั่นสะท้านไม่หยุด โลหิตสีแดงฉานของมังกรกระเซ็นมาโดนหน้าฉันราวกับเกลียวคลื่น จากนั้นฉันได้ยินเสียงของหญิงสาวแว่วมา ในปฐมกาลสวรรค์และโลกยังไม่ถูกแยก ข้าจับมือพันธมิตรด้วยโลหิตอัญเชิญวิญญาณจากแดนมายา ข้าสาบานด้วยเลือดคำพูดคือพันธะจงฟังคำบัญชาของข้า สิงโตเพลิงฉีกเวหา ทันทีที่เสียงสิ้นสุดลง เปลวไฟสีม่วงพุ่งตรงเข้าใส่มังกรอสูร ดับลมหายใจสุดท้ายของมันลงอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ฉันกำลังเช็ดเลือดมังกรบนใบหน้าอย่างต่อเนื่อง เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าฉันเต็มไปด้วยความตกตะลึง เพราะผู้อำนวยการแห่งสถาบันชิงหลง ซูหรูเยียนกำลังยืนอยู่ตรงหน้าฉัน เธอขอโทษสำหรับความเสียหายของบ้านเรือนที่เกิดจากปฏิบัติการครั้งนี้ และกล่าวว่าสถาบันชิงหลงจะรับผิดชอบซ่อมแซมและชดเชยในภายหลัง จากนั้นเธอยื่นนามบัตรของสถาบันชิงหลงให้ฉัน ก่อนจะจากไปพร้อมกับเหล่าผู้ใช้สัตว์อสูรคนอื่นๆ มองแผ่นหลังของเธอที่กำลังจากไป ฉันรู้สึกตื่นเต้นสุดขีด ฉันหวังอย่างยิ่งว่าจะได้เป็นผู้ใช้สัตว์อสูรเช่นกัน แต่ฉันไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อสัตว์อสูร ขณะที่ฉันกำลังกลัดกลุ้ม สุนัขสีดำขาวตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาในอ้อมแขนของฉัน เมื่อมองใกล้ๆก็พบว่ามันเป็นเจ้าฮัสกี้ที่ดูทึ่มๆ เจ้าตัวนี้เลียใบหน้าหล่อเหลาของฉันอย่างเมามัน ทำให้ฉันสงสัยอย่างมาก ฉันคิดในใจหรือว่ามันจะตามมังกรอสูรเข้ามาที่นี่กันนะ อะไรคือการเริ่มต้นเกมด้วยฮัสกี้ที่ตกลงมาจากฟ้าเนี่ย แต่ไม่นานฉันก็พบว่า ดูเหมือนว่าเจ้าฮัสกี้ตัวนี้จะเป็นสุนัขวายุที่อธิบายในตำราเรียน มันไม่ได้มีสายเลือดสูงส่งและไม่ต้องใช้พลังวิญญาณ บางทีฉันอาจเลี้ยงมันได้ก็ได้ แต่เหลือเวลาอีกแค่3 วันก็จะถึงการสอบระดับชาติของผู้ใช้สัตว์อสูรแล้ว ดูท่าฉันคงไม่ทันแน่ๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฉันจึงตัดสินใจทำพันธสัญญากับสุนัขวายุทันที ไม่นานก็ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันพาสุนัขวายุไปที่ร้านขายสัตว์อสูรแห่งหนึ่ง สุดท้ายก็ตัดสินใจจะส่งมันให้กับคนที่สามารถเลี้ยงดูมันได้ เพราะแค่คืนเดียวมันก็กินเสบียงของฉันหมดไป1 สัปดาห์แล้ว ฉันเลี้ยงมันไม่ไหวจริงๆ อยู่กับฉันก็ไม่มีอนาคตอะไรหรอก ขณะนั้นเจ้าของร้านสัตว์อสูรเปิดประตูออกมาอย่างกระทันหัน เขาถามฉันด้วยสีหน้าจริงจังว่ามายืนหน้าร้านทำไม ฉันอุ้มสุนัขวายูขึ้นมา ฉันยกสัตว์อสูรตัวนี้ให้นายจะเอาไหม ไม่คาดคิดว่าเจ้าของร้านจะไล่ฉันทันที เขาพูดว่าสัตว์อสูรอย่างสุนัขวายูที่มีสายเลือดต่ำต้อยแบบนี้ มันไม่มีเส้นทางวิวัฒนาการเลยด้วยซ้ำ ใครกันที่จะโง่ซื้อไปเลี้ยง สุนัขวายุได้ยินเช่นนั้นก็มุดเข้ามาในอ้อมแขนของฉันพลางน้ำตาคลอ ท่าทีของเจ้าของร้านทำให้ฉันไม่พอใจอย่างมาก ไม่มีสัตว์อสูรที่ไร้ค่า มีเพียงผู้ใช้สัตว์อสูรที่ไร้ค่าเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเอง สีหน้าฉันก็แปรเปลี่ยนเป็นความตกตะลึง เพราะฉันเห็นกรอบข้อความของระบบเด้งขึ้นมาบนหัวของสุนัขวายุ ข้อมูลสัตว์อสูร ระดับเริ่มต้นขั้นที่1สุนัขวายุ สายเลือดซ่อนเร้นคุณภาพระดับตำนานสายเลือดนรก พรสวรรค์ซ่อนเร้น นรกเพลิงวายุอสูร เส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนเร้น หมาป่านรกเทพ หมาป่างานรก หมาป่านรกเทพยมราช ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองรีบขยี้ตาทันที แต่กรอบข้อความของระบบยังคงอยู่ เส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนเร้นนี้คืออะไรกันแน่ อีกอย่าง เจ้าของร้านสัตว์อสูรไม่เห็นมันเลยหรือ หรือว่ากระดานข้อมูลนี้มีแค่ฉันที่มองเห็น ขณะนั้นเพื่อนร่วมชั้นของฉันซูเจ๋อเดินเข้ามา อีกสถานะหนึ่งของเขาคือลูกชายของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งเมืองชิงเฟิง เมื่อเห็นฉันเขาก็เริ่มเยาะเย้ยทันที นี่มันเสี่ยวซิงอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้นะว่าแกไม่ได้เข้าร่วมสอบระดับชาติ เพราะไม่มีสัตว์อสูรไม่ใช่หรือไง ว่าไง ตอนนี้มีเงินซื้อสัตว์อสูรแล้วหรือ ได้ยินแบบนั้นฉันก็อุ้มสุนัขวายุแล้วหันหลังเดินหนี ไม่อยากให้เขามายุ่งเรื่องของฉัน แต่ซูเจ๋อยังไม่หยุดพูดจาเยาะเย้ย หืม นั่นมันสุนัขวายุ ดูเหมือนที่ลีน่าพูดจะเป็นเรื่องจริง แกไม่คิดจะสมัครสอบเข้าวิทยาลัยสัตว์อสูรเลยสินะ แน่นอนอยู่แล้ว ขยะอย่างแกไม่มีทางสอบติดได้หรอก ได้ยินแบบนั้นฉันถึงกับชะงักไป เพราะลีน่าที่เขาพูดถึงก็คือแฟนสาวของฉัน ซูเจ๋อยิ้มเยาะก่อนพูดต่อ แกยังไม่รู้เหรอว่าเจียงลีน่าอยู่กับฉันมานานแล้ว ขณะนั้นเองลีน่าก็เดินเข้ามาควงแขนซูเจ๋อ เมื่อเห็นฉันเธอก็ดูตกใจและมีท่าทีลนลาน เธอคงไม่คิดว่าฉันจะจับได้ว่าเธอไปคบกับเศรษฐี จากนั้นเธอก็รีบบอกซูเจ๋อว่าเธอเลิกกับฉันนานแล้ว ฉันโกรธจนเลือดขึ้นหน้าชี้ไปที่เจียงลีน่าพร้อมตะโกนลั่น อย่าลืมนะว่าตอนที่เธอลำบากฉันช่วยเธอยังไง อยู่กับเศรษฐีคนนั้นไปตลอดชีวิตเธอ แล้วอีกอย่างจำไว้ให้ดี ฉันเป็นฝ่ายทิ้งเธอต่างหาก พูดจบฉันก็อุ้มสุนัขวายุแล้วรีบเดินออกไปจากที่นี่ ไม่อยากได้ยินเสียงของคนทรยศสองคนนี้อีก ในเมื่อทุกคนต่างบอกว่าสุนัขวายุเป็นสัตว์อสูรไร้ค่า เวลาได้ผ่านไป3 วันอย่างรวดเร็ว การสอบคัดเลือกเข้าวิทยาลัยสัตว์อสูรระดับชาติก็เริ่มต้นขึ้น การปรากฏตัวของฉันสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งโรงเรียน เพราะทุกคนรู้ว่าฉันทำพันธสัญญากับสุนัขวายุ แถมยังสมัครสอบเข้าวิทยาลัยชิงหลง อันดับหนึ่งใน4สถาบันใหญ่ ฉันไม่สนใจสายตาเคลือบแคลงของใคร มุ่งตรงไปยังอาจารย์รับสมัครของวิทยาลัยชิงหลงอย่างแน่วแน่ อาจารย์ผู้คุมสอบสวัสดีครับ ผมมาสอบครับ เฉินฉีเหนียนได้ยินดังนั้นจึงถอดหมวกออก เขาดูสนใจในความสามารถของฉันเป็นอย่างมาก เพราะฉันคือคนเดียวจากเขตชิงเฟิงที่สมัครสอบเข้าวิทยาลัยชิงหลง ขณะนั้นเองซูเจ๋อเดินมาด้านหลังฉันแล้วตะโกนลั่น เสี่ยวซิงหยู แกมันไม่รู้จักเจียมตัวจริงๆ ช่วง5 ปีที่ผ่านมา การสอบใหญ่ของเมืองชิงเฟิง ในช่วง5 ปีที่ผ่านมามีเพียง8 คนเท่านั้นที่กล้าสมัครสอบเข้าวิทยาลัยชิงหลง แต่ไม่มีใครสอบติดแม้แต่คนเดียว แล้วแกยังกล้ามาสมัครอีกงั้นเหรอ ถ้าแกสอบติดได้ล่ะก็ ฉันจะคุกเข่าเรียกแกว่าพ่อเลย ได้ยินแบบนั้นดวงตาของฉันก็ลุกโชนด้วยความโกรธ งั้นก็เตรียมเคลียร์คอให้ดี แล้วซ้อมเรียกฉันว่าพ่อไว้เลย อาจารย์ครับ ผมพร้อมเริ่มการสอบแล้วครับ เฉินฉีเหนียนกล่าวเตือนอย่างเคร่งขรึม เสี่ยวซิงหยูฉันขอแจ้งให้เธอทราบก่อน การสอบของวิทยาลัยชิงหลงนั้นเข้มงวดมาก และเธอไม่มีสิทธิ์ขอเปลี่ยนไปสอบที่อื่น ดังนั้นถ้าเธอสอบไม่ติด เธอจะไม่มีสิทธิ์สมัครเข้าเรียนที่วิทยาลัยสัตว์อสูรแห่งอื่นอีกเลย ฉันรู้ว่าอาจารย์พูดแบบนี้เพื่อให้ฉันล้มเลิกความตั้งใจ แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมแพ้ เฉินฉีเหนียนบยักหน้าเล็กน้อย งั้นเริ่มการสอบได้ การทดสอบแรกการวัดพลังวิญญาณ ได้ยินดังนั้นฉันวางมือขวาลงบนเครื่องวัดพลังวิญญาณ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดออกมา ทันใดนั้นตัวเลขบนลูกแก้วคริสตัลก็กระพริบขึ้นเป็น 316 หน่วย ซูเจ๋อเห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะเสียงดัง ฉันนึกว่าแกจะแน่ขนาดไหน แค่แตะขีดขั้นต่ำของวิทยาลัยชิงหลงยังไม่ได้เลย เฉินฉีเหนียนได้แต่ถอนหายใจ นึกว่าเขตชิงเฟิงจะมีอัจฉริยะสักคอนอ แต่ในวินาทีถัดไปสีหน้าของเขากลับเปลี่ยนเป็นตกตะลึง ฉันพบว่าค่าพลังวิญญาณพุ่งขึ้นเป็น 621 หน่วย และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัด ในเวลาเพียง 10 วินาทีค่าพลังวิญญาณก็ทะลุ 900 หน่วย สุดท้ายค่าพลังวิญญาณหยุดอยู่ที่ 1028 หน่วย ทั้งสนามเงียบสงัดราวกับป่าช้า คนที่เคยหัวเราะเยาะฉันต่างพากันอ้าปากค้าง เพราะการมีพลังวิญญาณเกิน 1,000 หน่วยหมายถึงผู้ถูกเลือกโดยสวรรค์ ต้องเข้าใจก่อนว่าค่าพลังวิญญาณส่งผลโดยตรงต่อผู้ใช้สัตว์อสูร และศักยภาพของสัตว์อสูรที่สามารถทำพันธสัญญาได้ในอนาคต ทุกๆ 100 หน่วยพลังวิญญาณหมายถึงสามารถทำพันธสัญญากับสัตว์อสูรได้1ตัว และค่าพลังวิญญาณของฉันที่ 1028 หน่วยหมายความว่า ฉันมีศักยภาพเป็นผู้ใช้สัตว์อสูรระดับ 10 ดาว ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศหลงมีผู้ใช้สัตว์อสูรระดับ 10 ดาวเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หลังจากความตกตะลึงผ่านไปเฉินฉีเหนียนเริ่มประกาศผลสอบ ในขณะที่เหล่าผู้เข้าสอบพากันพูดคุยอย่างตื่นเต้น ปีที่แล้วเทพธิดาอัจฉริยะเย่ซวงหนิงมีพลังวิญญาณเพียง 1,030 หน่วย แต่เสี่ยวซิงอยู่ด้านมีค่าพลังต่ำกว่าเธอแค่2หน่วย เสียงชื่นชมเหล่านี้ทำให้ซูเจ๋อและเจียงลีน่าไม่พอใจอย่างมาก เรื่องแค่นี้มันจะสำคัญอะไร การสอบของวิทยาลัยชิงหลงมี2ด่านนะ การทดสอบคุณภาพสายเลือดสัตว์อสูรในรอบถัดไป เขาต้องสอบตกแน่ ขณะนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเฉินฉีเหนียน กระซิบบอกว่าเครื่องวัดพลังวิญญาณมีปัญหาเมื่อครู่ ผลสอบที่แท้จริงของผู้เข้าสอบคนนี้คือ 1,032 หน่วยครับ ทันใดนั้นดวงตาของเฉินฉีเหนียนก็เบิกกว้าง เขาไม่อยากเชื่อว่าฉันจะแข็งแกร่งกว่าตัวตนที่ถูกเรียกว่าพรสวรรค์ของตระกูลเย่ เขาจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เก็บเรื่องความผิดพลาดของเครื่องวัดเป็นความลับ จากนั้นเขาปรับอารมณ์ให้สงบแล้วประกาศว่า การทดสอบที่2 การวัดคุณภาพสายเลือดสัตว์อสูรเริ่มต้น ผู้เข้าสอบเสี่ยวซิงหยูกรุณาเรียกสัตว์อสูรของคุณออกมา ได้ยินเช่นนั้นฉันจึงยกมือขวาขึ้น ตราประทับพันธสัญญาส่องประกายเป็นสีแดง เฮเฟิงได้เวลาออกโรงแล้ว ชั่วพริบตาเดียว วงแหวนเวทพันธสัญญาสีเลือดปรากฏขึ้นบนพื้น เงาขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากแสงทำให้ทุกคนตกตะลึง หลายคนคิดว่าฉันต้องทำพันธสัญญากับสัตว์อสูรระดับตำนานแน่ๆ แต่เมื่อม่านหมอกดำค่อยๆสลายไป สิ่งที่อยู่ตรงกลางวงเวทกลับเป็นเจ้าฮัสกี้ที่เพิ่งตื่นนอน เฉินฉีเหนียนถอนหายใจอย่างปลงตก เพราะคุณภาพสายเลือดของสัตว์อสูรก็สำคัญมากเช่นกัน มันเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเติบโตในอนาคตของผู้ใช้สัตว์อสูรโดยตรง และสุนัขวายูที่ไม่สามารถวิวัฒนาการได้ ถือว่ามีคุณภาพต่ำเกินไป แต่ขณะที่เขากำลังจะประกาศว่าฉันสอบตก สายตาของทุกคนที่มองสุนัขวายุกลับเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้น เพราะสุนัขวายุกำลังเริ่มวิวัฒนาการ มันกลายร่างเป็นหมาป่ายักษ์ขนาดเท่ารถบรรทุก ขนทุกเส้นของมันลุกไหม้เป็นเปลวเพลิงสีดำ เฉินฉีเหนียนรีบใช้เครื่องตรวจสอบสัตว์อสูรเพื่อตรวจวิเคราะห์ทันที หมาป่าวายุอสูรนรก ร่างแรกขั้นที่1สายเลือดระดับตำนานนรก พรสวรรค์ เพลิงนรก ธาตุไฟแอนลม ทักษะ พันธนาการนรกแอนคำรามนรก การวิวัฒนาการของสุนัขวายุทำให้ซูเจ๋อตกตะลึงสุดขีด เขาเริ่มหวาดหวั่นว่าฉันจะก้าวขึ้นไปถึงจุดไหนในอนาคต และในที่สุดก็มีการประกาศว่าฉันสอบผ่านและได้เข้าเรียนที่วิทยาลัยชิงหลง ขณะที่ซูเจ๋อและเจียงลีน่ากำลังพยายามหนีไปอย่างลับๆ ฉันเห็นเข้าจึงตะโกนเสียงดังทันที จะรีบไปไหนกัน ไม่คิดจะบอกลาพ่อก่อนเหรอ ซูเจ๋อได้ยินดังนั้นถึงกับคุมสติไม่อยู่ ไอ้เด็กเวร แกอย่ามาทำเป็นอวดดี ฉันไม่มีวันเรียกแกว่าพ่อแน่ แกจะทำอะไรฉันได้ ได้ยินแบบนั้นสีหน้าฉันก็เย็นชาลงทันที เฮเฟิง ทันทีที่ฉันพูดจอบอกรงเล็บขนาดมหึมาของเฮเฟิงกดซูเจ๋อลงจนยืนไม่ขึ้น เขาทรุดลงคุกเข่าใบหน้าขึ้นสีแดงด้วยความอับอาย แม้จะเต็มไปด้วยความคับแค้นแต่ก็ไม่กล้าโต้กลับ เขากัดฟันแน่นแล้วพูดออกมาเสียงสั่น พ่อ ฉันได้ยินดังนั้นก็หันหลังเดินจากไปทันที ฉันไม่ต้องการลูกที่ไร้ค่าแบบแก ไสหัวไปซะ ซิงหยู ที่ผ่านมา2 ปีครึ่งฉันรักเธอมากนะ เราจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบฉันก็เดินจากไปอย่างเย็นชา ขอโทษนะ ฉันไม่เคยหันหลังกลับไปทางเดิม เห็นดังนั้นเจียงลีน่าจึงยอมละทิ้งศักดิ์ศรี เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นอ้อนวอนขอคืนดี แต่ฉันยังคงเพิกเฉย ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือรีบบอกข่าวดีให้พี่สาวรู้ เมื่อสายโทรศัพท์เชื่อมต่อฉันแทบรอไม่ไหวที่จะแบ่งปันข่าวดีนี้ แต่ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นจากปลายสาย สัญญาณถูกตัดขาดเหลือไว้เพียงเสียงเงียบว่างเปล่า รอยยิ้มบนใบหน้าของฉันแข็งค้างไปทันที ในขณะเดียวกันที่ตลาดเกษตรนอกเมืองชิงเฟิง สถานที่แห่งนั้นได้กลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมไปทั่วถนนที่พังยับเยิน หนีเร็ว สัตว์อสูรบุกมาแล้ว หญิงสาวผมเงินที่กอดเด็กหญิงตัวน้อยไว้ก็คือพี่สาวของฉัน เธอมีชื่อว่าเซียวรั่วเซี่ย และในขณะนั้นเอง หางแหลมคมขนาดมหึมาก็พุ่งเข้าหาเธอในระยะไม่ถึง1 เมตร เซียวรั่วเซี่ยรู้สึกถึงอันตรายจึงรีบหันไปมองทันที เธอเห็นว่านั่นคือแมงป่องพิษหางเหล็กสัตว์อสูรระดับต้น ขณะเดียวกันฉันก็มาถึงตลาดเกษตรด้วยความเร็วสูงสุด กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วอากาศ ฉันรีบค้นหาตำแหน่งของพี่สาวอย่างรวดเร็ว แต่หางพิษของแมงป่องพิษหางเหล็กได้ฟาดลงมาแล้ว ฝุ่นควันที่ฟุ้งกระจายทำให้ฉันไม่อาจแน่ใจได้ว่าพี่สาวยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ฉันทำได้เพียงพุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง เลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากดวงตาของฉันโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นกรอบข้อความของระบบก็เด้งขึ้นตรงหน้าฉัน หมาป่าวายุอสูรนรกสามารถใช้ทักษะคำรามนรกและพันธนาการนรก ต้องการใช้หรือไม่ ฉันกดปุ่มยืนยันโดยไม่ลังเล เฮเฟิง ใช้พันธนาการนรกและคำรามนรกเดี๋ยวนี้ แต่ไม่คาดคิดเฮเฟิงกลับยืนนิ่งไม่ตอบสนอง ขณะเดียวกันแมงป่องพิษหางเหล็กที่พลาดเป้าก่อนหน้านี้ ได้เล็งหางพิษไปที่เซียวรั่วเซี่ยอีกครั้ง ในขณะนั้นเองฉันนึกขึ้นได้ว่า ตอนที่พวกคนจากวิทยาลัยชิงหลงต่อสู้ พวกเขาเคยร่ายคาถาบางอย่างก่อนใช้ทักษะ ฉันจึงหยุดวิ่งทันทีแล้วเริ่มร่ายคาถาตาม ในปฐมกาลสวรรค์และโลกยังไม่ถูกแยก ข้าขอทำพันธสัญญาด้วยโลหิต อัญเชิญวิญญาณจากแดนมายา สาบานด้วยเลือดคำพูดคือพันธะ จงฟังคำบัญชาของข้า ไอซะ ทันใดนั้น ร่างของเฮเฟิงเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะพุ่งเข้าหาแมงป่องพิษหางเหล็กด้วยความเร็วสูง ขณะเดียวกันพลังงานเริ่มก่อตัวขึ้นในปากของมัน เสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วฟ้า คำรามนรกพุ่งทะลวงร่างของแมงป่องพิษหางเหล็กในพริบตา อวัยวะภายในของมันถูกฉีกออกมากระจายไปทั่วอากาศเหม็นเน่า ร่างของเฮเฟิงกลับคืนสู่ขนาดปกติอีกครั้ง ฉันอดไม่ได้ที่จะตะลึงกับพลังของผู้ใช้สัตว์อสูร แต่ทันใดนั้นฉันก็นึกขึ้นได้ โชคดีที่พี่สาวปลอดภัย เธอกำลังกอดปลอบเด็กหญิงตัวเล็กในอ้อมแขน จากนั้นเธอมองมาที่ฉันด้วยสายตาสับสน สายตาที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย แต่กลับรู้สึกแปลกไป ฉันจับมือเธอไว้แน่นแล้วพูดด้วยความตื่นเต้น พี่ ฉันสอบติดวิทยาลัยชิงหลงแล้ว จากนี้ไปฉันเป็นผู้ใช้สัตว์อสูรแล้ว ทันทีที่ฉันพูดจอบอ เฮเฟิงก็กระโดดเข้ามาในอ้อมแขนของฉัน ฉันรีบแนะนำมันให้พี่สาวรู้จัก นี่คือสัตว์อสูรพันธสัญญาของฉัน หมาป่าวายุอสูรนรกเฮเฟิง ขณะนั้นเองผู้คนที่หนีตายไปก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นว่าสัตว์อสูรถูกสังหารแล้ว ก็ค่อยๆกลับมายังตลาด เด็กหญิงที่พี่สาวช่วยไว้เมื่อครู่ รีบวิ่งไปหาแม่ของเธอทันที เด็กหญิงรีบกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของแม่แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น ขณะที่ฉันและพี่สาวเดินไปยังร่างของแมงป่องพิษหางเหล็ก สัตว์อสูรเมื่อเสียชีวิตแล้วจะทิ้งผลึกพลังไว้ สิ่งนั้นเรียกว่าแก่นเวทอสูร แม้จะเป็นเพียงแก่นเวทธาตุพิษระดับต้น แต่ของเล็กน้อยก็ยังมีค่า มันอาจเป็นประโยชน์ต่อการวิวัฒนาการของเฮเฟิงในอนาคต ทุกคนวางใจได้ สัตว์อสูรตัวนี้ถูกกำจัดแล้ว ทันทีที่ฉันพูดจอบอ ทุกคนรีบกรูเข้ามาล้อมรอบฉันทันที เพื่อนบ้านเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่เห็นฉันเติบโตมาตั้งแต่เด็ก พวกเขาต่างดีใจที่ฉันได้เป็นผู้ใช้สัตว์อสูร ขณะนั้นเองเด็กหญิงตัวเล็กเดินเข้ามาหาฉันแล้วพูดว่า พี่ชาย ในอนาคตหนูก็อยากเป็นผู้ใช้สัตว์อสูรแบบพี่ ฉันลูบศีรษะเธอเบาๆแล้วพยักหน้าอย่างมั่นใจ พี่เชื่อในตัวเธอ สักวันเธอจะกลายเป็นผู้ใช้สัตว์อสูรที่เก่งกาจแน่นอน พลบค่ำฉันกลับไปยังบ้านที่ยังซ่อมไม่เสร็จ วันนี้เกิดเรื่องมากมายจนฉันเผลอหลับไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ตัวเลยว่าพี่สาวได้มานั่งข้างเตียงของฉัน เธอค่อยๆเลิกผ้าห่มขึ้น เผยให้เห็นปานกำเนิดที่ไม่สะดุดตาบนแผ่นหลังของฉัน แต่เมื่อลองมองดูใกล้ๆมันกลับเป็นภาพศีรษะมังกรที่สง่างาม หลังจากนั้นเซียวรั่วเซี่ยเดินออกไปโทรศัพท์ในห้องนั่งเล่น ตรามังกรต้องห้ามยังคงอยู่ ผนึกของแก่นวิญญาณราชันมังกรไม่ได้คลายออกแม้แต่น้อย แต่ทำไมเสี่ยวซิงหยูถึงสามารถทำพันธสัญญากับสัตว์อสูรได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ปลายสายเงียบไปสักพักก่อนตอบกลับมา ดูเหมือนว่านี่คือชะตาลิขิต เธอคอยอยู่ข้างๆเสี่ยวซิงหยูต่อไปก็พอ เซียวรั่วเสียบยักหน้าเล็กน้อย ฉันเข้าใจแล้ว